ชนเผ่าพื้นเมืองก็สะท้อนนะคะว่ารัฐควรให้กลุ่มชาติพันธุ์เข้าไปมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญเพราะกลุ่มชาติพันธุ์มักไม่ได้รับการยอมรับและคุ้มครองจากรัฐทั้งยังถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บุกรุกป่าค่ะ
เรา 99.99% อยู่ในเขตป่าอุทยาน เขตป่าสงวน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอื่นๆอีกนะคะ สัตว์ยังถูกคุ้มครองเลยนะคะ ก้อนหินก้อนหนึ่งยังถูกคุ้มครองเลย ใบไม้ใบหนึ่งยังถูกคุ้มครองเลย แต่พวกเรานี้ไม่มีได้รับการคุ้มครอง มีแต่เป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นจำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคนอย่างพวกเราที่เป็นทั้งสตรีและก็บุรุษนะคะ ทุกเพศทุกวัยก็อยากมีส่วนร่วมนะคะ
นางสุจินต์รุ่งสว่างเครือข่ายแรงงานนอกระบบก็ระบุว่าแรงงานนอกระบบไม่ได้รับการคุ้มครองจากรัฐเท่าที่ควรค่ะเข้าไม่ถึงมาตรการช่วยเหลือในสถานการณ์โควิด -19 และเสนอว่าบอร์ดประกันสังคมควรมีตัวแทนผู้ประกันตนมาตรา 40 ซึ่งเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารกองทุนประกันสังคมด้วยค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของกลุ่ม P-Move ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับการประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหา P-Move ยังไร้ข้อสรุปแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ดินกะเหรี่ยงบางกลอยนะครับล่าสุดพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับส่งตัวแทนเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีประจำพลเอกประวิตรมารับหนังสือข้อเสนอของกลุ่ม P-Move ครับซึ่งเป็นข้อเสนอในการแก้ไขปัญหานี้นะครับรับปากว่าจะไปพูดคุยในที่ประชุมครม.แล้วก็น่าจะมีข้อสรุปในเที่ยงวันนี้นะครับติดตามจากคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับเชิญครับ
การประชุมครม.วันนี้นะครับนอกจากจะมีวาระเรื่องอื่นๆแล้วนะครับประเด็นกะเหรี่ยงบางกลอยก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีการหารือกันในเชิงนโยบายและหลักการโดยในวันนี้นะครับชาวบ้านที่มาปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่พยายามที่จะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแต่ว่าก็มีการส่งตัวแทนมารับแทนแล้วก็รับปากว่าจะลงพื้นที่ไปแก้ไขปัญหาในเร็วๆนี้ในพื้นที่ของอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ P-Move เคลื่อนขบวนไปยื่นหนังสือต่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้ทราบจากร้อยเอกธรรมนัสนะครับว่าพลเอกประวิตรจะมารับหนังสือเองแต่เช้านี้ติดภารกิจจึงมอบหมายให้นายประสานหวังรัตนปานีผู้ช่วยรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีประจำพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นผู้รับหนังสือแทนครับ นายเดเรกกองเงินตัวแทนกลุ่ม P-Move บอกนะครับว่ารู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้พบกับพลเอกประวิตรซึ่งที่ผ่านมาก็พยายามที่จะยื่นหนังสือไปหลายครั้งแต่ปัญหาไม่เคยถูกแก้ไขซ้ำยังเลวร้ายขึ้นไปอีกนะครับสำหรับกรณีของชาวกะเหรี่ยงบางกลอยที่ถูกคดีบุกรุกป่าตามพรบอุทยานหลังกลับขึ้นไปในถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมหรือบ้านบางกลอยบนและใจแผ่นดินแม้การต่อสู้ของกลุ่ม P-Move จะกินเวลานานและต่อเนื่องแต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดความย่อท้อยืนยันว่าหากปัญหาไม่ถูกแก้ไขก็จะยังคงปักหลักชุมนุมที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลต่อไปครับ ขณะที่ข้อเรียกร้องที่ถูกระบุลงในหนังสือที่ยื่นต่อพลเอกประวิตรในวันนี้มีทั้งหมด 7 ข้อกล่าวโดยสรุปก็คือขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปรับท่าทีในการแก้ปัญหาโดยไม่วางตัวเป็นคู่ขัดแย้งยุติและเพิกถอนคดีกับชาวบ้านทั้ง 30 ราย สอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยุทธการพิทักษ์ป่าต้นน้ำเพชรสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐกับชาวบ้านที่ลงชื่อกันไว้เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตั้งคณะกรรมการอิสระที่ประกอบด้วยนักวิชาการองค์กรอิสระภาคประชาสังคมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาของชุมชนบางกลอยใจแผ่นดินพร้อมทั้งเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันเร่งรัดการแก้ไขปัญหาที่ดินที่ทับซ้อนกับกระทรวงทรัพย์เป็นรายกรณีซึ่งคล้ายกับบ้านบางกลอยและสุดท้ายนะครับขอให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเร่งจัดประชุมหาทางออกโดยไม่ต้องรอรายงานความคืบหน้าของส่วนราชการเพียงอย่างเดียว ด้านตัวแทนของพลเอกประวิตรยืนยันนะครับว่าจะมีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาภายในวันนี้และคณะทำงานของพลเอกประวิตรจะลงพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเร็วๆนี้ครับ
ครั้งนี้เรายอมถอยหนึ่งก้าวที่ท่านประวิตรอาจจะติดภารกิจและมีตัวแทนออกมารับเดี๋ยวผมขอรับฟังคำชี้แจงอธิบายจากใจจริงของท่านให้พี่น้องที่เรามาด้วยการสละทั้งเวลาการเสียงานทั้งค่ากินค่าอยู่เราเสียสละมาทั้งหมดเราอยากจะฟังหน่วยงานราชการที่รับคำสั่งให้มา ปฏิบัติการเพื่อตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของภาคประชาชน
ในเช้าเนี่ยนะครับหลังจากผมคุยกับท่านตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชิญทุกหน่วยงาน ที่เกี่ยวสมัชชาคนจนทั้งหมดเนี่ยมาคุยกับผม ให้ยุติเสร็จก่อนเที่ยงนี้แล้วจะประชุมตอนบ่ายที่ท่านธรรมนัสเนี่ยเป็นประธานนะครับเพราะฉะนั้น ท่านสบายใจได้ว่าปัญหาที่มาถึงผมเนี่ย นะครับ ผมไม่เคยที่จะแช่ไว้ เพราะผมไม่ใช่นักการเมือง
นอกจากคณะทำงานของพลเอกประวิตรจะเตรียมลงพื้นที่บางกลอยเร็วๆนี้แล้วนะครับยังยืนยันว่าในวันนี้เวลา 15 นาฬิกาก็จะมีการเชิญตัวแทนกลุ่มพีมูฟเข้าไปหารือในระดับนโยบายกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทำเนียบรัฐบาลซึ่งนับเป็นวงเจรจาครั้งสำคัญที่ขยับขึ้นมาจากการเซ็น MOU เมื่อการชุมนุมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ส่วนช่วงเย็นวันนี้นะครับกลุ่ม P-Move ก็จะร่วมกับนักกิจกรรมทางการเมืองต่างๆนะครับทำกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งก็นับได้ว่านายวราวุธนั้นเป็นโจทย์คนสำคัญสำหรับภาคประชาชนที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาบางกลอยได้ซึ่งชาวบ้านต้องการที่จะพิสูจน์สิทธิ์ที่จะอยู่ในที่ทำกินเช่นเดียวกับที่มีการใช้กฎหมายในกระบวนการยุติธรรมไปก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณคุณวชิรวิทย์นะครับ
ขอบคุณค่ะ